สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเช้าๆมื้อนี้นะคะเนาะยายใสกับพามาเบิ่งค่ะบักเชอรี่ยายใสค่ะบักเชอรี่บักเชอรี่ค่ะบักเชอรี่ก็หลายอยู่ค่ะแต่ว่าก็บ่เขาทยอยสุกเนาะเนาะหน่วยเขียวๆก็มีหลายอยู่แต่เขาเขาบ่สุกพร้อมกันเขาสุกทีละนิดละหน่อยนะคะเนาะ ค่ะ ทยอยสุก ทยอยสุกประมาณนี้ค่ะ ค่ะหน่วยใหญ่ๆเด้บักเชอรี่บ้านยายใส เขาสิทยอยสุกทยอยสุกของเขา ตะเกาเนี่ยโอ้ยแดงเต็มต้นเก็บกับบ่ท่านกินกับบ่ท่านค่ะ เป็นอาหารของนกนกมักหลายค่ะ นี่นนกกินแล้วค่ะนี่นะสิถ่ายเบิ้งนะคะเนาะ นกเขากินมาแวงมาแล้วนี่นี่เขากินแล้วแวงแล้วนกเขามากค่ะ คนนะคนกินน้ำนกกินน้ำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ พอบางเทื่อคนก็กินบ่ไหวค่ะ มือแดงแดงแดงข้างในก็มีค่ะผลนกจิกหมดแล้วค่ะ นกกินหมด ข้าทอน อันนั้นแน่ หน่วยเมาเมาหน่วยใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ มีอยู่สมองตัวแก่แต่ว่ากับบ่ถึงกับดกหลายดอกมันเพราะว่ามันทยอยสุกอันหน่วยแดงๆไอ้หน่วยเขียวๆก็หลายหลายเด้ค่ะเพื่อนๆหน่วยเขียวน่ะ มันมันหน่อยๆเด้ค่ะมันใบมันเขียวคือใบมันเลยมองไม่เห็นเนาะค่ะเนาะ ค่ะดอกดอกเขาเป็นแบบนี้ค่ะดอกเขา ดอกมื้อนี้บ่มีดอกปานใดเนาะดอกบ่ค่อยมีมีดอกเดียว เออ บ่มีดอกปานใดมื้อนี้เสื้อขาวดอกเต็มต้นอยู่ เต็มต้นอยู่บ่หน่วยเขา หน่วยเขาจะเป็นเขียวๆมันมองไปเห็นเด้อค่ะเด้อค่ะบ่คักมองไปเห็นค่ะ ค่ะบ่คักบ่เห็นดอกค่ะหน่วยน้อยๆก็มี หน่วยน้อยๆค่ะ เรียกสิมาเก็บ มาเก็บเนาะเนาะยักหน่อยกันถ่ายไปแล้วจะยังไงว่างๆว่างๆก็สิมาเก็บค่ะ บ่ ถ้าสิหน่วยหลายมองบ่เห็นซื่อๆค่ะ ค่ะ เชอรี่เชอรี่ปลูกไว้โดนแล้วค่ะปลูกไว้โอ้ เกือบสิบปีแล้วนะคะเนาะ แบบสิบปีพันธุ์นี่ค่ะพอกินได้อยู่ค่ะ หน่วยน้อยๆก็มีค่ะน้อยๆน้อยๆแล้วกับทยอยมี มีหลายรุ่นค่ะรุ่นน้อยรุ่นใหญ่รุ่นกลางๆเป็นอยู่พอปานนั้นค่ะบ่ ไม่ค่อยได้ว่างเว้นหรอกค่ะมันจะเป็นอยู่เรื่อยๆต่อเนื่องบักเชอรี่บ้านยายใสนี่ เอาพอพออยู่ได้กินนะคะเนาะ ดอกเขาสวยน่ารักดอกเขานะ ดอกเขาเป็นตะหักขึ้นอย่างนี้ค่ะเนาะ ดอกเป็นตะหักตะหักตะแพง เหลือดอกเดียวไปให้พายให้เบิ่งมือนี่ทุกเครือเต็มต้นอยู่เนาะ เออเขาเป็นหน่วยเหมือนดอกเขาก็ล้นลงค่ะ เขาจะเป็นหน่วยตลอดเขาดอกเขามีเขาก็จะเป็นหน่วยเขาเขาจะว่าคือบักม่วงดิบักม่วงนี่มันจะเป็นดอกมันสิหายไปเลยค่ะ อันนี้ ดอกอันนี้คือมีดอกคือมีหน่วยเลยค่ะค่ะ พามาเบิ่งนะคะไอ้บักเชอรี่ค่ะ บักเชอรี่บ้านยายใส บ้านยายใสเด้อค่ะเด้อ หน่วยโตหน่วยใหญ่ๆพี่ๆหน่วยอ้วนๆนะคะเนาะ <laughs> จ้าพามาเบิ่งบักไอ้เชอรี่ค่ะ ไปแล้วค่ะขอบคุณนะคะ ที่ให้กำลังแรงใจยายใสด้วยดีเสมอมาค่ะ ขอบคุณค่ะ